สวัสดีครับพบกับเราช่องสีดอกเงินช้างตัวลายนะครับผม ช้างด่าง วันนี้ก็เป็นวันแรกนะครับที่ชาวช้างบ้านโคกไทรช้างตกงานบ้านโคกไทรได้มารวมตัวกันนะครับผม นี่นะครับได้วันนี้ถือโอกาสนะครับขายผลไม้ข้างทางร่วมกันเลยนะครับผม เพื่อเอาไปต่อยอดได้ซื้อ อาหารให้ช้างนะครับ เติมน้ำมันไปหาตัดหญ้าซื้อหญ้านะครับผม เป็นช้างตกงานไม่มีรายได้นะครับทุกเชือกเลยนะครับผม5 เชือกนะครับอยู่ตรงนี้จะมีช้างพลายอีก1เชือกนะครับ กำลังมาถึงเมื่อวานนะครับผม ตอนนี้ยังพักฟื้นอยู่นะครับ เพราะว่านั่งรถไกลมากนะครับผม นี่นะครับ ก็จะเป็นลูกช้างนะครับใบบัวใบบุญนะครับผม บุญมากกับบุญใบบุญนะครับ ทองคำนะครับ ต่อจากคลิปที่1นะครับผม นี่นะครับ พังสีดอกเงินก็จะอยู่หลังเพื่อนเลยนะครับผม วันนี้มีสะพานบุญมาช่วย พวกเราชาวช้างตกงานบ้านโคกไทรนะครับผม นู่นนะครับช้างด่างอยู่หลังเพื่อนเลยนะครับ อาศัยร่มต้นไม้อยู่นะครับต้นไม้ใหญ่มากนะครับผม นี่นะครับ เพราะช้างทุกเชือกไม่มีบ้านอยู่นะครับผม ฝนตกมาก็เปียกหมดนะครับหนาวสั่นทุกเชือกเลยนะครับผม นี่นะครับ นู่น ไปทักทายกันแล้วนะครับพังจุมจิมกับพังสีดอกเงินนะครับ
มากเลยน้องๆจะได้กินอิ่มบุญเรามาถึงแม่ FC ขา บุญน้องฝนมาถึง ขนาดว่า
นี่นะครับ
ย่าเหมาหมดครับผลไม้1,000 คะแนนกล้วย 2,000 รวมยอดด้วยครับย่าน้องฝน200 มัดน้องฝนคิดแค่200 มัดเด้อคุณพ่อย่า200 มัด
นี่ก็จะอยู่ข้างทางนะครับผมรถอาจจะเยอะหน่อยนะครับเพราะว่าเราก็อาศัย ด้วยนะครับ ให้ผู้ใหญ่ใจบุญแวะซื้อผลไม้ให้น้องช้างได้ทานนะครับผม
เจ้าภาพจงเจริญ
นี่นะครับ
พี่ควานมาของพี่ควาน
นี่นะครับ ครั้งแรกเลยนะครับผมที่ช้างมาเจอกันนะครับก็จะดมจะจูบกันนะครับผม ครั้งแรกเลยนะครับ
มากเลยค่ะ ครั้งแรกดีใจมากๆเลยนะคะ
นี่นะครับ ตรงนั้นแม่ควานก็จะ เตรียมตัวขายผลไม้นะครับ ขายผลไม้ข้างทางนะครับนู่นพังสีดอกเงินกับพังจุมจิมจูบกันแล้วนะครับ จูบกันแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆนะครับ ทักทายจูบกันนะครับผม เป็นการเจอกันครั้งแรกนะครับผม ไม่เคยได้เจอกันมาก่อนเลยนะครับ นู่นพังจุมจิมนะครับ นี่พังสีดอกเงินช้างด่างของเรานะครับผม เดี๋ยวพ่อควานจะเอา กล้วยป้อนพังสีดอกเงินครับนี่นะครับเป็นกล้วย ที่แม่แม่ FC ฝากมาให้พังสีดอกเงินนะครับแล้วก็ชาวช้างตกงานบ้านโคกไทรนะครับผมนี่นะครับ พังสีดอกเงินเอา ดูแม่พังกินนะครับโอ้ทางวีเลย <laughs> หิวมากนะครับ นี่ไม่ใช่รอยเลือดนะครับผมเป็นแม่พังไปถูกับต้นไม้นะครับ นี่นะครับนี่จะเป็นรอยด่างๆแม่พังนะครับ นี่นะครับ เลย 2-3 หวีนะครับ แม่พังเอา นี่นะครับ แม่พังสีดอกเงินนี้เป็นช้างที่แบบ ยังไงอะ เท้าใหญ่มากนะครับเหมือนช้างท้องมากนะครับผมแต่ว่าแม่พังไม่ได้ท้องนะครับ พังยังเคี้ยวอยู่นะครับกล้วยก็ถือไว้ในมือ <laughs> เป็นช้างที่กินจุมากนะครับ เดี๋ยวไปเอากล้วยให้แม่พังนะครับผมมีผู้ใหญ่ใจบุญนะครับได้เหมา กล้วยนะครับให้ชาวช้างตกงานนะครับผม พันทองคำป้อนแล้วนะครับนี่ก็มาเอากล้วยให้พังสีดอกเงินนะครับ นี่พังจุมจิมนะครับ
ขนาดน้องฝนยังดีใจเลยแม่
นี่พังสีดอกเงินนะครับ ใบบัวใบบุญนะครับนี่กล้วยนะครับ
ดีใจกับ พี่ๆ
เอาไปให้พังสีดอกเงินถุงหนึ่งนะครับผม กินทีละถุงทีละถุงนะครับ ดูดมตามไม่พัง เดินตามพวกควานนะครับ สีดอกเงินอยู่ตรงนี้นะครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวเอากล้วยให้พังสีดอกเงินก่อนนะครับ ให้เป็นหวีเลยนะครับ จะติดคอไหมเนาะ กินจุมากนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตปอนกล้วยก่อนนะครับเดี๋ยวจะพาไปชมอีก4เชือกนะครับผมขออนุญาตปอนกล้วยแป๊บหนึ่ง
นี่อันนี้แม่พังศรีดอกเงินนะคะ
นี่นะครับ
ระวังรถด้วยเด้อคนอ้วน
รถเยอะด้วยรถพ่วงด้วย
นี่คุณแม่คุกกี้มาแล้ว นะคะน้องฝนจำว่า
นี่นะครับ
อะไรนะแม่คุกกี้ถึงว่าบางครั้งหัวใจเราจะห่อเหี่ยวแต่ว่าย่าบ้านพี่วันชัย
กล้วยนะครับ
เขียวสดทุกวัน น้องฝนชอบมากเหมือนวันนี้
นี่นะครับ นี่ก็จะเป็น ช้างพลายออนนิวนะครับน้องออนนิวนะครับผม
อยากนอนแล้ว
มาดูด้วยสวัสดีครับก่อนเร็ว สวัสดีคนดูก่อน <laughs> เขิน ด้วยเขิน
bye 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 bye
เขิน ด้วยอีมี
bye bye
เขินด้วยนะครับ
bye bye ชงจุ๊บชงจุ๊บก่อน
นี่นะครับ เขินนะเขินเขินเขินกล้องเขินกล้อง นี่นะครับ เดี๋ยวค่อย ป้อนพังสีดอกเงินหลังเพื่อนนะครับ
ตัวเล็กกินนะคะป้อน
เดี๋ยวมาดูตัวเล็กกินก่อน
ตัวเล็กกินอันไหนก็ป้อนอันนี้ดีใจด้วยวันนี้พนักงานมาช่วยกันเต็มถนนใช่ค่ะแม่คุกกี้
<laughs> กินเป็นช้างกินจุทุกเชือกนะครับผมรถมา
บอกตัวเล็ก3บ้านหนูมา5คนวันนี้มาช่วย
ดู สองพี่น้องกินก่อนนะครับผม นี่ สวัสดีครับก่อนเร็วสวัสดีครับน่ารักมากนะครับผม
ขอบคุณค่าก่อนขอบคุณค่าก่อนอันนั้นขอบคุณค่าก่อนขอบคุณค่าก่อน
ขอบคุณค่ะนี่
ถึงแล้วได้ถึงแล้วไปรอถึงแล้วได้ ขอบคุณค่ะ
กินเยอะมากนะครับ
แก้ว
<laughs> กินจุมากนะครับผม
ขอให้พ่อสมหมายมีความสุขความเจริญค่ะขอบคุณนะคะ
อนุอย่าออกไปทางเด้อ
เป็นสะพานคุณต่อไปค่ะ
เอ้ พามันเข้าข้างในเลยรถเยอะ หนูเข้าข้างในเลยลูกรถเยอะลูก
เชือกนะคะใช่
นี่นะครับ จะอยู่ข้างทางนะครับผม
นานๆได้กินเคี้ยวไม่ทันเลยแม่ค่ะ
นี่นะครับ
ป้อนเยอะแม่
นี่สะโพกหลังนะครับ
เยอะค่ะพี่ปุ้ม
นี่ไหนช้างลูกไหนช้าง
เอาวางไว้
ไหนช้างสวัสดีครับก่อนนี
หลักในช่ว่งเย็นนะคะ
อย่าพาหนูไปข้างทางเลยรถเยอะ นี่นะครับ ทองคำนะครับผม ทองคำโอ้โหอยู่ในป่าก็มีนะครับดู เห็นไหมครับ โอ้ ฝนตกก็จะเฉะๆหน่อยนะครับผม เพราะว่าพวกเราไม่มีบ้านอยู่นะครับ นี่ทุ่งนานะครับ ทุ่งนาหมดเลยนะครับผม จะถึงฤดูทำนาอีกแล้วนะครับ นี่นะครับ
วางให้กินแบบคนหันหน้าหนีเลย
เดี๋ยวเราไปเอากล้วยให้พังสีดอกเงินกินก่อนนะครับผม
เหมือนกับโต๊ะจีนฝั่งหมู่บ้านช้างเลย
คะแนน อันนี้รถนะคะ
เอากล้วยให้พังสีดอกเงินกินก่อนนะครับเพราะว่าทุกเชือกได้กินหมดแล้วนะครับพังสีดอกเงินยังไม่ได้กินนะครับผมเพราะว่าพวกควานยังถ่ายอยู่นะครับ ไอ้พังมาเร็ว มานี่ก่อนเร็ว อีดูเซ็กซี่โพส <laughs> มาเร็วมาเร็ว มานี่เร็ว มาเร็ว นี่นะครับ ไอ้พังก็จะกินเลยนะครับเดี๋ยวพวกควานขออนุญาตป้อนกล้วยแป๊บหนึ่งนะครับผม ป้อนกล้วยแม่พังก่อนนะครับ ขออนุญาตวางไว้ในพื้นนะครับ เพราะว่าไม่มีกระมังหรือไม่มีอะไรมานะครับวันนี้ เป็นพื้นไม่ใช่นะครับวางไว้บนหญ้านะครับผมไม่ติดดินนะครับ เดี๋ยวพังค่อยค่อยเก็บกินนะครับ ไปพังดมแล้วดม <laughs> สามารถติดตามช้างได้ทั้ง5เชือกในช่องพังสีดอกเงินช้างตัวลายได้นะครับผมเดี๋ยวพ่อควานจะมาถ่ายให้ บ่อยๆนะครับผม ดูแม่พังกินนะครับ กินเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ มาดูแม่พังกินก่อนนะครับ กินกล้วยเป็นของชอบแม่พังเลยนะครับผม เย็นกินสบายใจเลยนะครับ ไม่ร้อนนะครับผม ท่านใดอยาก ชมช้างเชือกไหนสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับผมเดี๋ยวพ่อควานจะมาถ่ายให้ดูนะครับ ถ่ายให้ทุกท่านได้ดูนะครับความเป็นอยู่ของแต่ละเชือก ยืนกินเลยนะครับ แม่พังก็จะเดินมาตรงนี้ก็ระยะทางประมาณ3 กิโลนะครับผม3 กิโลนะครับ เพราะว่า ต่างคนต่างแยกย้ายไปอยู่นะครับ ทางไหนมีที่นาอยู่นอกหมู่บ้านก็จะเอาไปผูกนอกหมู่บ้านนะครับ จะถึงฤดูฝนแล้วนะครับแม่พังสีดอกเงินก็อยากได้บ้านนะครับผม ว่าคะแนนยังไม่ครบนะครับ ยืนกินไปด้วยมองเพื่อนไปด้วยนะครับเพื่อนก็อยู่ฝั่งนี้นะครับแม่พังก็จะมองเพื่อนกินด้วยนะครับ นู่นเพื่อน เดี๋ยวพอควานพังสีดอกเงินจะไปถ่ายช้างพลายด้วยนะครับผมตอนนี้ยังพักฟื้นอยู่นะครับ มาจากฉะเชิงเทรานะครับตกงานมาเหมือนกันนะครับผม ทุกเชือกยืนกินเลยนะครับ ไอ้พังก็ยืนกินสบายใจมองเพื่อนไปด้วยนะครับเพราะว่าเจอกันครั้งแรกนะครับ ถ้าไม่ตกงานก็ไม่ได้เจอกันนะครับผมต่างคนก็ต่างแยกย้าย กันไปอยู่นะครับ เพราะว่าอยู่บ้านนี้ลำบากเรื่องอาหารการกินนะครับของทางช้างนะครับ ความเป็นอยู่ของช้างจะลำบากนะครับ สับปะรดอะไรเราก็ไม่มีทานนะครับผม จะเป็นทุ่งนาทำนาหมดเลยนะครับผมไม่มีหญ้าธรรมชาตินะครับ พวกเราชาวช้างทุกคนก็ไปซื้อหญ้านะครับ ซื้อหญ้าที่เขาปลูกไว้ให้วัวนะครับผมไปขอแบ่งเขานะครับ แบ่งขายนะครับ พังกินเรื่อยๆนะครับ สบายสบายนะครับ นู่นนะครับ กินทุกเชือกเลยนะครับผมเป็นช้างที่กินจุมากนะครับเพราะว่าน้องไม่เคยได้ทานแบบนี้นะครับ น้องไม่เคยได้ทานแบบนี้นะครับ ครั้งแรกเลยนะครับทุกเชือกที่ได้ทานแบบนี้นะครับ แบบจุๆเน้นๆนะครับ อู้แดดร้อนแล้วนะครับไม่พัง
ฝนจะตกอีกแล้ว
<laughs> ฝนจะตกไหมเนาะวันนี้ แดดร้อนนะครับตรงแม่พังยืนกินนะครับร่มยังอยู่ฝั่งนู้นนะครับร่มยังไม่มาฝั่งนี้นะครับแม่พังจะไปแล้ว แม่พังจะไปอยู่ร่มแล้วนะครับ เอากล้วยไปด้วยนะครับหวีหนึ่งนะครับไปอยู่ร่มนะครับร้อน แม่พังเข้าร่มแล้วนะครับ พังจุมจิมนะครับ ขอบคุณสะพานบุญจากพลายวันชัยด้วยนะครับผมที่มามอบความสุขให้พวกเราชาวช้าง ตกงานบ้านโคกไทรนะครับผม ขอบคุณทุกท่านนะครับ นี่นะครับ ทองคำก็จะอยู่ที่แฉะๆหน่อยนะครับเพราะว่าไม่มีหลักนะครับ พังจุมจิมไปหาพังสีดอกเงินแล้วนะครับดูนะครับ เพราะว่าตรงแม่ พังจุมจิมกินนี้ร้อนนะครับ ต้องไปหลบร่มก่อนนะครับผมเพราะร้อนร้อนมากนะครับ พังสีดอกเงินก็เข้าร่มเหมือนกันนะครับ นี่นะ พังสีดอกเงินไปอยู่ร่มนะครับผม ทิ้งกล้วยเลยนะครับ เพราะว่าแดดร้อนมากนะครับ จุมจิมนะครับ เดี๋ยวพ่อควานไปย้ายกล้วยให้แม่พังกินที่ร่มนะครับ เข้าร่มแล้วนะครับ ช้างนี้จะทนความร้อนได้ไม่นานนะครับผม อ้าวไม่พังกล้วยนี่เห็นไหมนะครับ กินแล้วนะครับอยู่ร่มกินนะครับ กลางแดดนี้จะทิ้งเลยนะครับทิ้งกล้วยไปอยู่ร่มเลยนะครับผม ทางเราก็อยากได้สับปะรดทานนะครับผม ตั้งแต่ตกงานมานี่ยังไม่เคย ได้ทานสับปะรดไป2 ครั้งนะครับผมจาก ช่อง ใบบัวช้างครอบครัวนะครับ ได้นำสับปะรดมาให้พวกเราชาวช้างตกงานนะครับ นี่จะดูพังจุมจิมนะครับ พังทองคำกับพังจุมจิมอยู่ติดๆกันนะครับ นู่นเอากลวยไปด้วยนะครับไปอยู่ร่มนะครับผม ไปหาทองคำนะครับ จะไปหาทองคำนะครับนู่นทองคำ นี่นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับพังสีดอกเงินช้างด่างนะครับผมสวัสดีครับ